ได้แล้วบอกนะจ๊ะ พร้อมไหม อ่ะพี่คริสครับล่าสุดนี่เลยเพิ่งกลับมาจากบิน
ครับ
fan meet ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับผมโอ้โฮสนุกมากครับสนุกมากแล้วที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่อยากเอามาเล่าให้คนไทยฟังมากๆเลยอะแฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมาก
อืม
คือเหมือนกับว่าเขามีความสุภาพใช่ไหมครับแล้วก็คือแฟนคลับทุกๆประเทศน่ารักหมดเลยนะครับแต่คือเหมือนแฟนคลับที่ญี่ปุ่นอะครับเขาจะออก react ไม่เยอะเหมือนแบบกฎระเบียบมันจะเคร่งครัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงกรี๊ดเลย เพราะว่ามันเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงโควิดเขาจะไม่ให้ให้เกิดน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโบกแค่มือแล้วความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีตอนที่ผมแบบอยากให้ทุกๆคนยกมือขึ้นสูงๆแต่ว่าแฟนๆจะยกแค่นี้เพราะกลัวบังคนข้างหลังผมแบบโอ้โฮแบบทำไมน่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากๆครับไปกับพี่ๆน้องๆทั้งสิบเอ็ดคนเลยครับใช่ทุกคนก็ได้แสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่เลยครับ
วินาทีที่ไปถึงสนามบินยังไงบ้างพี่คริสสนามบินแตกเลยไหมแฟนคลับแบบต้อนรับหนาแน่นอะไรขนาดไหนครับ
เอาจริงๆคือผมคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากกว่าครับเพราะว่าเมื่อก่อนก็ไปกับพี่สิงห์แบบนี้แทบจะทุกอาทิตย์เลยทุกเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตั้งแต่โควิดมาเนี่ยหายไปสามปี แล้วกลับมาเจอ moment นั้นอีกผมรู้สึกว่ามันเป็นการเติมพลังให้ผมในการทำงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราก็ขาดการเติมพลังบางอย่างไปนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเรามีเรี่ยวมีแรงที่อยากจะกลับมาจริงจังเรื่องการทำคอนเสิร์ตเรื่องอะไรแบบนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ
อืมแต่นี้เหมือนพี่สิงห์ไม่ได้ไปด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออยังไงบ้างเราขาดขาดคู่ไปอะพี่คริสเออไหม
<chuckles> ก็จริงๆแล้วเมื่อคอนเสิร์ต แอล โอ แอล ที่ผ่านมาผมว่าเราเราได้อธิบายและบอกกับทุกๆคนไปอย่างชัดเจนแล้วแหละว่า คือเรื่องเวลากับการเติบโตของแต่ละคนอะเนาะแล้วจริงๆคริสสิงห์เนี่ยมันเกือบสิบปีแล้วโซตัสหกปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันมาเกือบสิบปีผมรู้สึกว่ามันมันอิ่มเอมแล้วนะมัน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 เป็นพื้นที่เล็กๆในใจผมกับพี่สิงห์ไปตลอดอย่างแน่นอนแหละแล้วก็เชื่อว่าเราทั้งคู่คงไม่เจอ partner ที่เข้าขากันได้ขนาดนี้เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานานครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเก็บเป็นความทรงจำเก็บเป็นพลังดีๆได้อย่างแน่นอนครับหลังจากนี้อาจจะได้เจอกันน้อยลง
อืม
หลังจากนี้อาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายที่เกิดขึ้นไปแล้วหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกๆคนน่ะอิ่มอกอิ่มใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ แอล โอ แอล แล้วครับ
เออด้วยความอะไรพี่คริสมันถึงจะทำให้เออเจองานหรือมีงานคู่แล้วพี่สิงห์เขา plan จะไปเรียนหรือ
ก็
ทำอะไรด้วยกันหรือเปล่า
เรียนกันตามตรงเลยก็คือพี่สิงห์เขามีแผนของตัวเองผมเองก็มีเส้นทางในแบบของผมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบวกกับพี่สิงห์ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วใช่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำความเข้าใจกันโดยปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันคงยากที่วันหนึ่งเราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า มันก็คงคริสสิงก็คือคริสสิงอะครับ
เออถ้าวันนั้นมันถึงนะจุดจุดที่ไม่ได้เจอกันจริงแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องรับรู้เรื่องนี้ที่คิดแต่จะบอกเขาหรืออะไรยังไงเออทั้งยูรูทั้งภรรยา
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าแฟนคลับอะรู้อยู่แล้วใช่รู้อยู่แล้วครับเขาแค่อาจจะรอการบอกที่สวยงามของพวกเราทั้งคู่ซึ่งเราได้บอกและเราได้อธิบายทุกๆอย่างอย่างสวยงามแล้วชัดเจน
อืม
ในตอนคอนเสิร์ต แอล แอล เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะแบบอิ่มอกอิ่มใจนะไม่น่าจะมีใครไปในทิศทางที่เศร้าจนดึงกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้จะได้เห็นแบบมีโอกาสเห็นงานคู่คริสสิง
ที่สิงอะไรไหม
ตอนนี้มีงานลังโคม
เออ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นงานสุดท้ายแล้วหรือยังใช่ครับผมก็ติดตามกันที่งานลังโคมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อืมแต่ถ้าด้วยไม่เจอกันด้วยผลงานเราก็ยังได้เห็นภาพ moment ของพี่คริสพี่สิงห์อยู่บ้างเนาะไม่ใช่ว่าจะแบบไม่มีสักทีเดียวเลยมัน
คริสสิงจะไม่ทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นหรือฝืนธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ด้วยกันแทบทุกวันเนี่ยแฟนคลับก็ต้องล่า moment นิดนึงอยู่แล้วด้วยเพราะพวกเราจะไม่ลงไม่โพสต์ไม่ไม่ทำอะไรที่ไม่อยากทำอะไรเงี้ยครับแต่อย่างหนึ่งคือพวกเราคุยกันทุกวัน
อืม
ใช่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันไปแล้วใช่ครับสร้างกลุ่มคุยกันทุกวันเมื่อคืนก็คุยอะไรเงี้ยครับตอนผมบินไปญี่ปุ่นก็คุย
อืม
ใช่ครับเราเล่นเกมกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ยังมี moment อะไรเสิร์ฟเสิร์ฟบ้างอะเนาะ
ใช่ครับแต่แต่แต่เราอ่ะให้กำลังใจกันนะเพราะว่าพี่สิงห์ก็มีเส้นทางที่ จะเดินไปให้ถึงก็ยากมากการที่ต้องไปเรียนต่อการที่อยากทำเบื้องหลังการอยากเป็นผู้กำกับหรืออะไรแบบนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เราอ่ะ คาดหวังว่าเขาจะเป็นให้ได้เหมือนกันส่วนพี่สิงห์เองผมเชื่อว่าเขาก็คาดหวังว่าเราก็มีความฝันในแบบของเราเขาก็คงเป็นห่วงหรืออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันผมว่าความรู้สึกแค่นี้เพียงพอสำหรับผมแล้วครับ
อืมเรา support คู่ของเรากันและกันยังไงบ้าง
ถ้าคอนเสิร์ต แอล แอล นะครับ ผมปักธงที่พี่สิงห์ก่อนเลยว่าพี่สิงห์ต้องสวยงามที่สุดหมายถึงว่าในทุกๆโชว์ในทุกๆการส่งมันเหมือนเหมือน farewell อะครับการเลี้ยงส่งพี่เราอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกทุกอย่างมันต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยวางวางเอาไว้ประมาณนี้ใช่ครับผม
moment ช็อตน้ำตาซึ้งๆก็มีเหมือนกันเนาะเออ
โอ้โหคือผมก็ คือด้วยความที่คอนเสิร์ต แอล แอล มันหลายอย่างมากๆครับการซ้อมก็น้อยอะไรเงี้ยครับคือหลายๆอย่างมันมันพาให้เรากังวลมากว่า message ที่เราอยากจะส่งไปหรือการที่เราอยากจะ farewell พี่ชายเราอ่ะมันจะไปถึงจุดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่จนเกิดความเครียดผมกับพี่สิงห์งอนกันนะ ก่อนวันที่สิบเก้าอ่ะทะเลาะกันโกรธกันอะไรเงี้ยงอนกันว่าแบบเหมือนผมตามให้เขาไปอ่านสคริปต์แต่เขาก็ยังแบบเขาเขากังวลกังวลเรื่องเนื้อเนื้อเพลงมากกว่าสคริปต์อะไรเงี้ยครับเราก็แบบคุยกันพี่เอาเอาเอานู่นเอานี่จนมันกลายเป็นว่า ความเชื่อใจเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะถ้าเราไม่เชื่อใจกันขนาดนี้ครับเผลอๆเราไม่ทะเลาะกันด้วยซ้ำการที่เราทะเลาะกันกลายเป็นว่าซีนบางซีนในนั้นอ่ะมันแตะใจผมมากเพราะว่าตอนแรกพี่สิงห์จะไม่ไม่ยอมพูดคำว่ารักบนเวทีอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายคือ
เออ
moment นั้น real จัด
เออ
ใช่ครับผมเลยโอ้โห
ก็คือซึ้งกันเลย
ซึ้งมาก
เออแต่เขาก็บอกว่าบางอย่างเรากลัวตาม พี่สิงห์ไม่ทันบนเวทีอะไรนี้เขาก็กังวลอยู่นะ
อะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
ประมาณว่าเขาตามพี่สิงห์เรื่องการอาจจะร้องเอยเต้นเอยไม่ทันเขาก็เหมือนแบบเวลาขึ้นโชว์มันจะไม่ match กันอะไรอย่างเงี้ย
เราไปด้วยกันครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนเต้นดี <laughs> ผมเต้นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำใช่ครับแต่ผมว่า แฟนคลับไม่ได้อยากจะดูความสมบูรณ์แบบของคริสสิงขนาดนั้นแฟนคลับแค่อยากเห็นคริสสิงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันให้ความเชื่อใจกันความไว้วางใจกันในการทำงานผมว่าแฟนคลับโอเคแค่นี้แล้วครับ ใช่ครับ
ช่วงนี้งานเยอะมากมีเวลาพักผ่อนไหมคะคิด
ก็จริงๆตั้งแต่สิงหามาเราก็ซ้อมละครเวทีด้วยแล้วก็ในระหว่างนั้นก็ซ้อม แอล แอล ด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ค่อยได้พักเสียงเท่าไหร่เลยครับ
เออ
ใช่เหมือนตอนนี้เสียงไม่กลับมาสักทีใช่ครับไปหาหมอมาแล้วหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องเงียบเลยนะเราต้องเราต้องแบบไม่ใช้เสียงไปสัก สองสาม วันก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้แล้วที่เราจะต้องรีบซ้อมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะพักน้อยนิดนึงครับ
เออมันวันมันจะกระทบไประยะยาวอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่คิดว่าถ้าเราไม่พักเรายังโหมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้น่าจะน่าจะมีผลกระทบบางอย่างแล้วแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยังต้องค่อยๆรักษาไปเรื่อยๆครับก็ก็น่าจะกลับมาสมบูรณ์ดีเพราะว่าตอนนี้คอนเสิร์ตก็หมดไปแล้วเราจะทุ่มให้กับละครเวทีอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ครับ
น้ำหนักลดลงด้วยไหมพี่เหมือนเหมือน
ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมผอมลง
ผอมลงเยอะเห็นชัดเลย
ใช่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับพอช่วงช่วงติดๆกันมันก็จะแบบผมจะชอบลืมกินข้าวด้วยอะไรแบบนี้ครับใช่ครับ
ก็คือหลังจากเสร็จเสร็จงานละครเวทีแล้วมี plan ที่จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างพักผ่อนหย่อนใจ
เออพักผ่อนหน่อยไหมช่วงนี้ก็
อ่าน่าจะมีคอนเสิร์ตต่อเลยใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตต่อก็มีของอะไรนะ Octo Octopop ใช่ไหมครับใช่ใช่ครับผมใช่ที่ราชมัง
ครับ
อันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยอ่ะผมเคยไปดูอย่างเดียว
เออราชมังเลยนะ ใหญ่มาก เออ
ก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับจะขนทุกๆอย่างไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวธันวาก็มี Big Mountain ด้วยครับใช่ครับ
อ๋ออ่ะ
สนุกเลยครับปีนี้
ไว้รักษาสุขภาพด้วยเนาะพี่กินเนาะ
<laughs> ได้ครับครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ไอ้สารถ่ายรูปนะ
พี่คิดเดี๋ยวมีฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะลูก ค่ะ ยกมือได้ค่ะ